สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา สอนวิธีการทำให้ Android เร็วขึ้นนะครับผม ซึ่งทุกคนคงจะเบื่อนะครับ ว่า ทำไม Android ของคุณมัน ใช้ไปนานๆแล้วมันอืดๆ หรือว่ามันซื้อมาทีแรกก็เริ่ม ซื้อมาตอนใหม่ๆมันก็ไม่ค่อยอืดแล้วเลย แล้วใช้ไปนานๆเริ่มอืด มีเชี่ยเฮ้ยมันอยู่ดีอืดว่าสัตว์ ขออภัยที่ใช้คำไม่สุภาพนะครับ ขอเดิน นี่ ตรงนี้ผู้พัฒนาตรงไหนเอาเบล โฟนหรืออะไรตรงนี้ เข้าไปที่ Version Kernel บางรุ่นก็จะเป็น หมายเลขบิวอะไรสักอย่างเนี่ย เลขรุ่นนั่นแหละกด รัวๆเข้าไปมัน ได้อันนี้มา ก็ลงมาที่ อย่างนี้ ผมจะยังไม่ทำ สมมติว่าตอนแรกมันเอาไว้อย่างนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหม เห็นไหมมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆลองดูทดสอบลายนะครับ เอฟเฟกต์มันจะมีวูบดับมันก็เด้งขึ้นมานะ เนี่ย มีวูบก่อนแล้วค่อยเข้าวูบเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม ขอโทษทีครับมันสั่นนะครับผม สั่นอีกแล้วนะครับ สั่นอีกแล้ว สั่นอีกแล้ว สั่นแรงหนานะครับมันจะมีวูบไปวูบมาอย่างนี้ เห็นไหมวูบเห็นไหม เราเข้าใหม่ เห็นไหมวูบ ซึ่งทำให้เขาเข้าลายช้ามากนะครับเดี๋ยวดำนานเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำให้มันเลื่อนขึ้น กดที่ตั้งค่าครับมอง นี้ ของใครมีเช็คถูกลงเนี่ย บังคับการเล่น GPU ตรงนี้ครับให้เราเช็คถูกเข้าไปเลย ครับ ตรงนี้นะครับเราปิด แล้วก็ปิด นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไลน์ใหม่นะ เราเข้ามาทันทีครับไม่ต้องมีวงมีวูบอะไรดู จุ๊บ จุ๊บนะครับเร็วขึ้น ขอคุณ ก็อย่าลืมขอผมเพื่อนนะครับ ID ก็ตามนี้เลยนะครับ ในเพื่อนน้อยนะครับผมสมัครรายใหม่เนาะ ก็ช่วยแอดกันมาหน่อยนะครับ เนี่ย นะครับโอเค วิธีอื่นก็อย่างเช่นใช้แอป เสริมอะไรอย่างนี้นะครับ เช่น Clean Master ซึ่งเป็นโปรแกรมลบ ไฟล์ที่ ตกค้างหรือไฟล์ขยะนั่นเอง ซึ่งก็ช่วยได้อยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เครื่อง ของคุณนั้นเร็วขึ้นนะครับ ขอเร็วดีนะ สำหรับเครื่องรูทรอดูใน แต่ว่า เครื่องเขาใช้จริงๆครับผมแนะนำให้รูทนะครับผม ว่าเครื่องคุณจะสามารถปรับแต่งให้ลื่นขึ้นได้อีก เท่าตัวนึงเลย โอเค ส่วน วิธีการทำให้เครื่องรูทเร็วขึ้นอ่ะครั้งหน้าผมจะมาบอก โอเค ขอบคุณที่การรับชม อย่าลืมแอด ไลน์มาด้วยนะครับผม ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่การรับชมนะครับ อย่าลืมแอดไลน์มาด้วยนะ เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ